เจ้าหนี้ขอดัดนิสัยลูกหนี้ จ้างทนายฟ้องแพงกว่าหนี้ที่ติด มีเจ้าหนี้รายหนึ่งทนพฤติกรรมของลูกหนี้ไม่ไหวที่ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมชำระหนี้คืนสักทีนะคะจึงไปปรึกษาทนายความนางสาวนิชารีภูศรีซึ่งเป็นทนายความสำนักงานกฎหมายนิชารีค่ะให้ดำเนินการยื่นฟ้องลูกหนี้คือจำเลยเพื่อให้จ่ายหนี้จำนวน 2,266 บาทแม้ว่าจะต้องจ่ายเงินค่าทนายถึง 8,000 บาทนะคะซึ่งเจ้าหนี้ที่เป็นโจทก์ก็ยอมจ่ายค่ะโดยทนายนิชารีภูลศรีได้โพสต์ภาพผ่าน Facebook เป็นภาพของตนเองกับลูกความยืนอยู่หน้าศาลจังหวัดสีคิ้วปากช่องระบุข้อความว่าเคสนี้ลูกความให้ทนายฟ้องเรียกเงินค่าสินค้าเครดิตยอด 2,266 บาทเรื่องมีอยู่ว่าจำเลยเอาของโจทก์ไปกินไปขายกินจนหมดขายจนหมดถึงเวลาสิ้นเดือนไม่จ่ายไม่โอนผัดจนกลายเป็นแหนมผัดมาเกือบปีโจทก์ไม่ไหวให้ทนายยื่นฟ้องค่าทนาย 8,000 โจทก์ยอมขึ้นศาลนัดแรก 27 กุมภาพันธ์ 2566 จำเลยจะขอผ่อนเดือนละ 500 โจทก์ไม่ยอมค่ะให้เวลาแค่ 5 วันเท่านั้นจำเลยก็โอเคแล้วนางก็เริ่มทยอยผ่อนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 5 มีนาคมทีละ 200 230 200 233 1,400 จนครบกำหนดมีนาคมโจทก์ก็ได้ยอดครบ 2,266 บาทจบคดีสำหรับลูกหนี้บางคนมองว่าเงินน้อยโจทก์ไม่ฟ้องหรอกไม่คุ้มค่าทนายคิดผิดนะคะทนายนิชารีบอกแบบนี้เลยค่ะจ้างค่าทนาย 8,000 เพื่อฟ้องเรียกเงินคืนจากลูกหนี้ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นมีนะคะคุณผู้ชมหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปกลายเป็นข่าวดังแล้วค่ะชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอย่างเช่นดูทรงโจทก์เนี่ยไม่อยากได้เงินคืนแต่โจทก์อยากดัดนิสัยเอาบ้างพวกที่เอาของไปขายแล้วไม่จ่ายนะแถมปากเก่งอีกชอบมากค่ะไอดอลเลยขอแชร์เพื่อให้ลูกหนี้คนอื่นๆหลายคนสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นเงินหลักร้อยเนี่ยจะสามารถฟ้องเอาคืนได้หรือไม่หลายคนก็บอกนะคะว่าเริ่มอยากให้ทนายนิชารีเนี่ยมาว่าความให้แล้วค่ะเพราะตัวเองก็ถูกลูกหนี้ติดเงินอยู่เช่นกันนะคะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยทนายนิชารีก็ยังได้แชร์ภาพ กล่องข้อความค่ะใน Facebook ของตัวเองที่มีลูกความหรือว่าคนเนี่ยเข้าทักมา มากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องลูกหนี้เนี่ยจำนวนมากเลยนะคะเคสอีกจำนวนหลายๆคนที่มีทั้งหลักร้อยถึงหลักพันแต่ค่าทนายเนี่ยมันสูงกว่านั้นก็ยอมค่ะ
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ 390 บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย 10 ซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะ และก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับสำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม ขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอด ผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบพระคุณครับ